นี้เนี่ย นานๆจะมีสักทีนี้ต้องไปดู ต้องไปดูใครบอกว่าดูแล้วโชคไม่ดีเนี่ยแหมผมบอกคนคนไม่ได้ดูนี่น่าจะโชคไม่ดีกว่านะ
อ๋อค่ะ น่าเสียดายใช่ไหมคะค่ะ
<laughs> น่าเสียดายเพราะว่ามีของดีไม่รู้จักดูไง
นี่
โชคก็แสดงว่าคนนี้โชคไม่ดีแน่
<laughs> ใช่ไหมคะ
ของดีๆไม่รู้จักนะเหมือนกับมีแก้วแหวนเงินทองแล้วไม่รู้จัก
ค่ะ อ๋อ
ปล่อยหลุดไปอะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะ
นะในในแง่ของความเชื่อนะ
ค่ะ
เรื่องราหูเรื่องอะไร ก็ ก็มันก็นานาจิตตังนะ
ก็เป็นความเชื่อไปนะคะค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่า ถ้าจะให้ดีแล้วจะได้ประสบการณ์แปลกๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะดูน่าจะไปดู
ค่ะ
แต่นี่ในแง่อันตรายที่กลัวเพราะว่า
ค่ะ
เป็นอันตรายกับสายตา
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนั้นแน่นอนเราต้องมีวิธีดู
มีวิธีดูที่ถูกต้องนะคะ
ที่ถูกต้องนะ ทีนี้ในในวันนี้แล้วนี่นะซึ่งท่านก็กำลังดูรายการเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ จะทำยังไงทีนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวไว้แล้วนะอย่างเช่นที่คุณตั๊กถือเมื่อตะกี้เนี่ยฟิล์มถ่ายรูปขาวดำซึ่งเสียแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะท่านก็คงมีอยู่แล้วอะ
อ๋ออันนี้คือคือคือฟิล์มซึ่งเสียแล้วซึ่งจะได้มองเห็นใช่ไหมคะเอางี้ดีกว่าหมายความว่าจริงๆแล้วอาจารย์สนับสนุนให้ดูล่ะถ้าเป็นในแง่ของนักดาราศาสตร์
ฮะฮะ ใช่ใช่ ฮะใช่แต่ต้องมีอุปกรณ์มีวิธีฮะ
แต่ต้องมีอุปกรณ์และวิธีที่ถูกต้องเอาเป็นว่างี้ดีกว่านะคะอดใจรอนิดนึงนะคะพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกถึงวิธีการดูให้ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคนบางคนก็เชื่อถึงโชคลางว่าเอ๊ะดูแล้วจะเกิดอันตรายดูแล้วก็เรียกว่าฟังไว้นะคะใช้วิจารณญาณแต่ว่าลองคิดให้ดีๆนะคะแต่จำได้ว่าเมื่องวดที่แล้วสี่สิบปีเนี่ยแต่ยังไม่เกิดเลยความจริงเราน่าจะดูเพราะอีกเจ็ดสิบห้าปีนี่เผลอๆถ้าไปอยู่โลกไหนล่ะอาจจะเท่งทึงไปแล้ว
ฮะ
<laughs> มันน่าจะดูใช่ไหมอาจารย์นะ
ฮะใช่ถ้าอีกคราวหน้าไม่ได้ดูต้องสั่งหลานแล้วมั้งลูกก็อาจจะไม่ได้
ค่ะ ต้องสั่งหลานเหลนให้ดูกันนะอะไรยังไง
<laughs> ลูกก็อาจจะไม่อยู่ ฮะคือถึงวันนี้แล้วเนี่ยคือถ้าท่านเตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คงมีแล้วนะ
ค่ะค่ะ
อาจจะเป็นฟิล์มถ่ายรูปขาวดำซึ่งเสียแล้วเอาไปล้างให้ดำๆนะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นฟิล์มถ่ายรูปอย่างนี้เหมือนกันแล้วมีคนเอาไปทำเป็นแว่นตา
อ๋อ
นะแต่เราต้องดูให้ดีแล้วว่ามันมันทำมาจากอะไรนะ
ค่ะแล้วแว่นตาที่เขาขายเป็นกรอบขาวๆกรอบกระดาษนะ
ฮะเขาก็เอาฟิล์มเนี่ยไปตัดถ้าถ้าเขา
ตัดเหมือนกัน
ทำถูกนะไม่ใช่ไปเอาฟิล์มรถยนต์ไม่ได้นะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ไปเอาอะไรที่ดำๆไม่ได้
ค่ะ
ต้องต้องถามเขาให้ดีว่าทำจากอะไร
ค่ะ
แล้วเราก็เอาฟิล์มเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาส่องดู
ค่ะ
นะอาจจะต้องทบสองชั้นก่อนเพื่อความปลอดภัย
โอ้ต้องเพื่อความปลอดภัยงั้นนะคะ
เพื่อความปลอดภัยสองสามเพราะเราไม่ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนที่ล้างฟิล์มจะมืดแค่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหม สมมติเอาสามชั้นเนี่ยนะแล้วดูเห็นไหมไม่เห็นก็เอาออก
ดูดูนี่คือเห็นอะไรฮะ
ไปชั้นหนึ่ง
หมายความว่าตอนเรายังไม่ได้ดูคราดเราจะเช็คใช่ไหมคะ
อ๋อถ้า ถ้าถ้าอย่างวันนี้ไปดูดวงอาทิตย์เลยนี่
ดูเลยไม่ไม่ไม่ยังไม่ต้องเช็คนะคะ
<laughs> มันยังยังไม่ต้องเกิดคาดก็ดูได้ก็จะเห็นเป็นดวงกลมๆนั่นแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเอาสามชั้นสักขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่เห็นก็เอาออกสักชั้นหนึ่งก็เป็นสองชั้น
ค่ะ
ดูถ้าเห็นก็พอ
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นก็ให้เหลือชั้นเดียวชั้นเดียวต้องเห็นแน่เลย
ค่ะ
ก็เห็น ดวงอาทิตย์นี่แหละเป็นดวงกลมๆเหลืองๆเหมือนดวงจันทร์
ค่ะ ค่ะ
มีสีเหลืองนะดวงอาทิตย์เนี่ยอย่าคิดว่ามีสีแดง
ค่ะ
<laughs> ก็ก็ดูได้ก็ดูไปตลอดแล้วเดี๋ยวดวงจันทร์มาบังมันก็แหว่งไปอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม ก็จะมองเห็นได้
อ่าแต่ว่าขณะนี้ซึ่งอาจจะเตรียมตัวลำบากแล้วเนี่ยนะอีกสักชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงท่านทั้งหลายก็คงอยู่ที่ออฟฟิศที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ว่าจังหวัดไหนเนี่ยหรืออาจจะอยู่บ้านก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกว่า
ทำไงดีคะอาจารย์
ใกล้ใกล้ตัวที่สุดนะของฟรีด้วยทำเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
ทำเดี๋ยวนี้เลยนะทั่วประเทศทำได้เลย
ค่ะ
นะก็วิ่งไปในในที่ทำงานเนี่ยเอากระดาษแข็งมาแผ่นหนึ่ง
ค่ะกระดาษสีอะไรคะ
เอากระดาษการ์ด กระดาษสีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้
ให้ให้ทึบหน่อย
ค่ะ
อย่าให้บางนัก
ค่ะ
นะกระดาษคาร์ดนี่แหละการ์ดนามบัตรอะไรต่างๆแต่นามบัตรอาจจะเล็กไปแต่ว่าลักษณะกระดาษอย่างนั้นให้ใหญ่ใหญ่กว่าโปสการ์ด
ค่ะ เล็กไป ค่ะ
ขึ้นไปนะ
ค่ะ
แล้วก็หาเข็ม เข็มหมุดเข็มซ่อนปลายเข็มอะไรก็ได้หรือปิ่นปักผมอะไรก็ได้ถ้าหาไม่ได้ก็จิ้มเข้าไปหนึ่งรู
ค่ะ ค่ะ หนึ่งรูตรงกลางนะคะ
หนึ่งรูตรงกลางฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นเอาตัวสมมตินี่เป็นเข็มแล้วกัน
ค่ะ
แทงเข้าไปอย่างนี้
จิ้มไปค่ะให้ทะลุเลยใช่ไหมคะ
นะ ให้ทะลุไปเลยถ้าถ้าเป็นเข็มเย็บผ้าก็ดึงทะลุไปทั้งเข็มเลยก็ได้
ค่ะ
นะเพราะรูอาจจะเล็กไปดึงทะลุทั้งเข็มเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาไป รับแสง
รับแสงค่ะ
เอาไปรับแสงเอาไปส่องแดด
ค่ะ
นะ ก็จะเกิด แสงแดดนั้นก็ทะลุรูนั้นลงไปที่พื้น
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมถ้ามีพื้นก็ก็ก็เห็นที่พื้น
พื้นอาจจะเป็นพื้นซีเมนต์พื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลางแจ้งนะคะ
ฮะพื้นพื้นพื้นห้องพื้นกลางแจ้ง
ค่ะ
ถ้าโผล่ออกไปที่หน้าต่างก็อาจจะไม่มีพื้นนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> ก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งรับข้างล่าง
อ๋อ สมมุติว่าเราอยู่ชั้นบนสูงหน่อยนะคะ
อ่าอ่าเราอยู่ชั้นบนเราเราอยู่ในออฟฟิศที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
อีกแผ่นหนึ่งรับไว้ก็จะเห็นเงา แดดเนี่ยจากรูกลมเนี่ยลงไป
ค่ะ
ที่ที่พื้นหรือที่กระดาษรับ
เป็นเงาหน้าตาเป็นไงคะ
นะ <coughs> ก็เป็นเงากลมๆเงาเงากลมๆของดวงอาทิตย์นะ
เงากลมๆ ค่ะ
นะ <coughs> เรา ปรับระยะ <laughs> เราปรับระยะ
ค่ะ
กระดาษนี้ให้ดี
ค่ะ
จะเห็นเงาเนี่ยชัด
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้ พอสักเดี๋ยวดวงอาทิตย์บนฟ้ามันแหว่งแล้ว
ค่ะ
มันแหว่งเข้ามาไอ้เงาที่อยู่ตรง
กระดาษ
กระดาษนั่นแหละหรือที่พื้นมันก็แหว่งเหมือนกัน
ค่ะ ที่เราลองไว้ค่ะ ที่เราลองไว้เนี่ยนะคะ
เออ มันก็แหว่งเหมือนกันเห็นเราก็ดูไปเรื่อย
ค่ะ
จนกระทั่งมิด
ค่ะ
เห็นว่ามันมิดแล้วก็ มองขึ้นไปเลย
ต้องมิดก่อนนะคะ
ต้องมิดสิต้องมิด
ถ้าสมมุติยังไม่มิดเนี่ยเราเกิดแบบมันมีคนอยากรู้อยากเห็น <chuckles> อย่างนี้นะ
ไม่มิดไม่ได้ โอ้ไม่ได้
แล้วหงายขึ้นมาอย่างนี้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตาบอด
จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ตาบอดแน่นอน
ตาบอดแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังที่สุด
ตาบอดแน่นอนไม่ได้ ฮะ ฮะฮะ
ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ดูอย่างนี้ได้
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเข้าใจผิดคืออย่าเอาแผ่นกระดาษเจาะรูนะมองขึ้นไป
ฮะ
ไม่ได้ <laughs> นั่นก็ตาบอดเหมือนกัน
ไม่ได้นะคะ ค่ะ อาจารย์นะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าใช้เข็มอะไรเจาะเนี่ย ถ้าโตกว่าเข็มได้ไหมคะ
โตโตเกินไปภาพไม่ชัด
ภาพไม่ชัดโอ้ยิ่งต้องเล็กหน่อยนะคะ
ภาพไม่ชัดมันจะเบลอ
แล้วก็ส่องงี้นะคะ
ฮะ ฮะ
อันนี้มีภาพลับ
ภาพภาพที่เห็นเนี่ย ไม่โตนักนะอย่าอย่าคาดว่าจะเห็นเป็นภาพเบลอเบลอภาพที่เห็นไม่ไม่โตเท่าไหร่หรอกสัก
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งเซนหรือหนึ่งเซน
นิดเดียว
ครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนติเมตรก็พอเห็น
ค่ะ
พอเห็นตอนที่เป็นเสี้ยวเป็นอะไรนี่แหว่งแหว่งไปนี่เห็น
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้อาจารย์นั้นมีหลายคนนะคะไปซื้อแว่นมา
ฮะ
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาขายกันซึ่งตอนนี้มีราคาแพงมากเราจะมีวิธีเช็คยังไงว่า
ฮะ
ถูกต้อง
ฮะ
ใช้ได้แน่นอนนะก่อนที่จะออกไปส่องอยู่ข้างบนท้องฟ้าเนี่ยอาจารย์นะ
ฮะ ฮะ ฮะแม้แม้ไก่ดำแพงเลยนะแว่นตายังแพง
<laughs> ตาดำแพงด้วย
งานนี้
ค่ะ
เออคือเราต้อง เช็คให้ดีหรือถามเขาอะว่า
ฮ่าฮ่า
ทำจากอะไร
ฮ่าฮ่า
อย่างที่เมื่อกี้พูดอะนะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า คนทำมีความรู้หน่อยเราเราดูได้เลยว่า เขาเอาด้านมันออกหรือเปล่า ด้านมันออกข้างนอกหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เอาด้านมันออกแสดงว่าเขาไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้เรื่องนี้
ไม่ไม่ควรไปเอามา <laughs> ไม่ควรไปไปซื้อมา
อ๋อด้านมันต้องออกข้างนอกของแว่นใช่ไหมฮะ
อ่าคือ คือใช่มันจะมีสองด้านด้านด้านหนึ่งมันด้านหนึ่งด้าน
ค่ะ ด้านค่ะ
ฮะคือด้านมันก็ช่วยสะท้อนแสงส่วนหนึ่งแล้ว นะด้านมันช่วยสะท้อนแสงส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าถ้า มีอยู่แว่นอย่างนั้น
ค่ะ
ก็ใช้ได้
อืมแล้วเราจะต้องเช็คในห้องก่อนไหมฮะว่าเออก่อนออกไป
ใช้ได้ ฮะ ถ้าก่อนออกไปเนี่ยเราดูในห้องทำงานของเรา
ค่ะ
ไม่ควรเห็นอะไรเลย ไม่ควรเห็นอะไรเลยฮะ
คือสมมุติส่องแล้ว ส่องไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าถ้าเห็นแสดงว่ายังไม่ดำพอ
คุณภาพไม่ดี
นะ หรือเราไปส่องดวงไฟลูกกลมๆเหลืองๆอ่ะที่มีไส้หลอดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นไส้หลอดเล็กๆนิดหนึ่งอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ค่ะ อ๋อนะ
นะ ยกเว้นไส้หลอดที่ว่าเนี่ยอย่างอื่นไม่ควรจะเห็น
ค่ะ นะคะเรียกว่าตอนนี้ใครที่มีอุปกรณ์แล้วก็ลองเช็คดูนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าดีไม่ดีเดี๋ยวไปส่องข้างนอกอาจจะตาบอดตาบอดที่ว่าเนี่ยนะอาจารย์ถามไว้นิดนึงเผื่อ
นะ
บอดทันทีเลยป่ะ
คืออย่างนี้เหมือนเราเอาไอ้แว่นขยายไปส่องแดดแล้วจุดจุดไม้ขีดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเด็กๆเคยเล่น
ค่ะ
ก็ก็นั่นแหละก็รูปดวงอาทิตย์นั่นพอผ่านเข้าไปในตามันมันก็เหมือนผ่านแว่นแว่นขยายเลนส์ของลูกในตาเข้าไปที่จอรับภาพ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไหม้เหมือนไม้ขีดนั่นแหละ
โอ้
<laughs> เป็นรูเลย
เนื้อเพราะฉะนั้นอันตรายมากนะคะอย่าแงนขึ้นไประหว่างที่มีสุริยคราสนะคะทันทีเลย
อ่า อ่า ฮะ
จะทำให้เกิดอันตรายแก่ดวงตาระวัง
ระหว่างที่ยังไม่เต็มดวง
ระหว่างที่ยังไม่เต็มดวง
อ่าระหว่างที่ ยังไม่เต็มดวงพอเห็นมืดมิดแล้วดูได้
ดูได้ใช่ไหมคะค่ะตอนนี้มันมีความเชื่อกันมานะคะว่าจะเกิดภัยพิบัติกับโลกนะคะอย่างถ้าเคยอ่านในหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างมีแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่อิหร่านเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็มีนะคะอย่างที่โกเบเนี่ยนะคะเกิดอะไร
อ่าฮะ
ไล่เลี่ยกับช่วงจันทรคราสเนี่ยนะคะอาจารย์นะมัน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 เกี่ยวข้องกันไหมอาจารย์คิดว่า
ฮะ คือคือมันเกี่ยวกันนิดเดียวมันคงไม่ใช่สาเหตุซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
คือมันเกี่ยวตรงนี้ว่าตรงที่แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผิวโลกมีเป็นจุดอ่อนอยู่
ค่ะ
นะทีนี้ในขณะที่เกิดคราดเนี่ย
ค่ะ
แรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ยช่วยกันดึงช่วยกันดูด
ค่ะ
แผ่นดินก็อาจจะ กระเทือนได้แต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยคงจะน้อยมากคงจะยากมากที่ที่มีผลมากกว่าเนี่ยคือไอ้ความเคลื่อนไหวของหินละลายภายใต้พื้นดินนี้เอง
อืม อืม ค่ะ อืมเฮ้ย
เป็นความบังเอิญมากกว่าบางที
เป็นความบังเอิญมากกว่านะซึ่งคนก็ไปคิดว่า
อ่าใช่
อุ๊ย เนี่ยเกิดเหตุอาเพศแน่นอนเลยนะคะ
ฮะ
แล้วอย่างบ้านเราที่เกิดน้ำท่วมหนักเนี่ยอาจารย์เกี่ยวข้องกันไหมคะ
ฮะ นั่นก็เกี่ยวข้องแต่ไม่ใช่สาเหตุอีกอะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> คือเกี่ยวข้องตรงที่ขณะเกิดคราดเนี่ยนะน้ำจะขึ้นสูงมากกว่าปกติอยู่แล้วแต่ถึงแม้จะจะไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงเลยเนี่ยน้ำที่มาเยอะๆเนี่ยมันก็ท่วมอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ มันเสริมมันนิดเดียวไม่เกือบจะไม่มีผล
คือไม่เกี่ยวกับเหตุอาเพศอะไรทำให้เกิดเป็นอย่างนั้นนะคะ
อ่า อ่าใช่ ใช่เพราะว่าปีที่ไม่มีคราดก็ท่วมนะ
อืม ค่ะ
อย่างปีสองหกอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนั้นก็ไม่มี
นะก็ท่วมกันเป็นเดือนๆเลยแถวรามคำแหงแถวอะไรแถวโน้น
ค่ะ ก็เรียกว่า เอ่อ คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะ ก็คงจะได้รับความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุริยคราส ซึ่งจะเกิดขึ้น โอ้ย เดี๋ยวต้องเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะคงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับในแง่วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปดูกันแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ
คิดว่าวิชาอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ไม่เป็นข้อจำกัดแล้วว่าเพศหญิงหรือชาย
ค่ะ
กี้อ่ะในรีจอยส์อะไรนะ
อ่าหนู กี้กันนะนะ
นั่นก็ก็วิศวะสวยด้วย